สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมนะครับ zio GAMER ขอโทษทีนะครับที่รอนะผมก็ไปอัดคลิป จี ที เอ Sam นะผม ก็ให้กลับมาเล่นเกมนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาอัดคลิปแอป TikTok นะผมเอาล่ะเดี๋ยวผมจะเข้าไปในแอป TikTok นะผม อยู่ตรงข้างล่างสุดนะผม ไป let's go ก็เข้ามาแล้วนะครับ ก็ ก็จะได้ประมาณนั้นนะครับผม เดี๋ยวรอไปดูก่อนในส่งมามั่งจะมีคนดูใครมั่งนะผม ว้าเชโดมีคนดูแต่ยังไม่ได้ส่งมาที เออโทษทีนะผม อันนี้ครับ มาดูทั้งสามฝั่งนะผม มาดูสามฝั่งนะครับก็คือการลงติดตามแล้วก็ ยี่สิบแปด นะผม คู่ติดตามแล้วก็ สี่สิบสาม ถูกใจแล้วก็ สิบ แล้วก็ สี่สิบสาม นะครับ เนี่ยไปอัดคลิปมานะผมก็ นี่ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ ก็จะเป็นวิดีโอของผมนะครับเท่จัดนะผม เอโอ้โหเชโดไปอัดคลิป จี ที เอ Sam นะผมแล้วค่อยกลับไปเล่นต่อนะผม แต่ก่อนอื่นไปอัดคลิป TikTok แป๊บเดี๋ยวนะผม แค่ครึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวจะอัดคลิปเสร็จค่อยกลับไปเล่น จี ที เอ ต่อนะครับ แต่ขอย้ำนะผมจะไปทำภารกิจพี่ไรเดอร์ไปที่ไปเอากล่องที่สถานีรถไฟนะผม อันที่จริงนะครับผมว่า ถ้าว่าถ้าไปอ่ะอาจจะเป็นเจอกับพวกแก๊งขาวพวกแก๊งบาร่าอะไรก็สิ้นดีจริงๆนะผม ก็ภารกิจที่ สิบเจ็ด ก็จะเป็นภารกิจของพี่ไรเดอร์เหมือนเดิมนะผมเป็น part สุดท้ายนะครับ แล้วก็ภารกิจไม่จบก็จะเป็นภารกิจของ โอ จี แล้วก็เทมเพนีนะผม ก็จะไปช่วยผู้หญิงนะครับ แต่ขอย้ำให้ทำภารกิจให้หมด จะไปที่เมืองละเป็นเมืองที่สองนะผม เป็นเมืองอะไรก็ผมจำได้นะผม ผมยังไม่เข้าใจเพราะว่าเมืองไหนที่มากที่สุด แต่ว่าผมคิดดูก่อนเมืองไหนที่มันดีที่สุด และอันไหนที่มากที่สุดใครเก่งกว่ากันนะผม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเลือกไปยาวก่อนนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปเจอในเกม จี ที เอ Sam นะก็อย่าลืมฝากกดไลค์จะมีกำลังใจใน zio GAMER ให้ทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมในช่องผมด้วยนะครับ ใน ยี่สิบหก ครั้งนะผม ต้องลาไปก่อนที่เจอในเกม จี ที เอ นะครับ ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ